มาฝึกบอกเวลากันค่ะ จะได้เอาไว้สอนลูกกันได้นะคะตามรูปนะคะ เดี๋ยวแม่อ้อจะใช้เป็น four นะคะ จะใช้เป็นเลข 4 4 o'clock นะคะ เริ่มกันเลยนะคะ It's 4 o'clock. It's 4 o'clock นะคะ ถัดมา It's five past four. It's five past four ก็คือเลย 4 โมงมา 5 นาทีแล้ว It's 10 past four. It's 10 past four เลย 4 โมงมา 10 นาทีแล้ว It's quarter past four. It's quarter past four เลย 4 โมงมา 15 นาทีแล้ว quarter นะคะ มันก็เท่ากับ 1 ส่วน 4 นะคะ ของ 60 เพราะฉะนั้นมันก็จะคือ 15 นั่นเอง It's 20 past four. It's 20 past four เลย 4 โมงมา 20 นาทีแล้ว It's 25 past four. It's 25 past four เลย 4 โมงมา 25 นาทีแล้ว It's half past four. It's half past four เลย 4 โมงมา 30 นาทีแล้ว ถ้าครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็คือใช้ half past นะคะ แล้วก็จะใช้ half past four ก็คือใช้ของทางฝั่งนี้นะคะ ถัดมาฝั่งนี้แล้วนะคะ It's 25 to 5 นะคะ ถ้ามาทางฝั่งนี้แล้วเนี่ย จะใช้คำว่า to ก็คือจะไปใกล้กับทางเลข 5 นะคะ ก็คือเลขที่มากกว่าแล้วนะคะ It's 25 to 5 อีก 25 นาที 5 โมง It's 20 to 5 อีก 20 นาที 5 โมง It's quarter to 5 อีก 15 นาที 5 โมง It's 10 to 5 อีก 10 นาที 5 โมง It's 5 to 5 อีก 5 นาที 5 โมงนะคะ แล้วก็ถึงจะย้อนกลับไปเป็น It's 5 o'clock นะคะ ก็คืออันนี้บอกได้ทั้ง 12 ชั่วโมงเลยนะคะ เอาไว้ฝึกสอนลูกกันนะคะ